วันนี้มาที่บ้านสะแกน้อยอีกครั้งนะครับ วันนี้มาที่นะครับ คอกวัวของพี่นาวานะครับ เห็นแกบอกว่าวัวใกล้จะคลอดแล้วนะครับ น่าจะอีกไม่เกินชั่วโมง เดี๋ยวไปดู นี่ อันนี้คนมานั่งเฝ้า คนมานั่งเฝ้า นี่ นางเอกของเราใกล้จะคลอดแล้ว หางยกแล้ว หางยกแล้ว ใกล้จะคลอดแล้ว
ลุกนั่ง ลุกนั่ง ขี้เยี่ยว ขี้เยี่ยว เตรียมการแล้วตอนนี้พี่นาวา
มา ลุกนั่ง ลุกนั่ง ขี้เยี่ยว ขี้เยี่ยว เตรียมการแล้วตอนนี้พี่นาวา
แดงเงิน แดง ตีเล่น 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 เอาเลย
อือ อืด อืด เอ้า เอ้ย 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 อือ เอ้ย เอาไอ้ตัวนั้นเป็นไร เอากลัวอะไร
โอ้
รีบเออเฮ้ยฮะ
อ๋อหาอะไรเลยนะ
มันกลัวอะไรวะนั้น
อะไรเฮ้ย
เอ้
ผูกไว้ตรงนั้นแหละ
ย
ตัวผู้สีแดง วัดจำความมาก่อน
มันจะเหยียบ อ๋อ
ยินดีต้อนรับ สมาชิกใหม่
ไอโด
อ้าว
ว่าเลย
คุณลูกปลอดภัย คุณแม่ ถอนหายใจ
ตัวผู้ตัวเมียพ่อหวานโอ้พ่อหวาน
คุณแม่ปลอดภั
ตัวเมีย
ย คุณลูกออกมาเป็นผู้หญิง
สีแดงด้วย
มันจะไม่เปลี่ยนสี
สีย้อมผม
มันจะเป็นสีทองตัวนี้
ตุยนก
อันนี้จะบานเนี่ยอันนี้
ยังตั้งชื่อยัง
เอ็นเอ็น
ไม่เช้าไม่เช้าเนี่ย
ตั้งชื่อลูกสาวยัง
เลโล
เลลือ
ตั้งชื่อลูกสาวว่าอะไรดี
ชื่ออะไรอิม
เลโล
นู มีเสียงบอกว่าอ่างเปา
เต่าข้างหน้าเนาะ
เป็นธุรกิจก็ต้องขาย เพิ่งออกมาจากน้ำตาล พยายามจะเดินแล้วจะเดินแล้ว จะยืนแล้วจะยืนแล้วอยากยืนแล้วอยากเดินแล้ว
เมียสามตัว
มันลุกยังไม่ได้หรอ
โอ้ยเพื่อนอยู่ห้องโกนเวียนะ ลูกเชิญหนูนะมันเราช่วยใจนี่นี่เนี่ยครอมจึงโกนเวีย ติดเลย
จับตะครอยไป
ออกมาไม่ได้หรอกมันติด
ยี่แค่นั้นเดี๋ยวเมื่อกี้กระโดดกระโดดแล้วนั่นพังหมด
ตั้งนานแล้ว
เขาผสมเล่แดงไว้มันนี่
คุณแม่เรียกแล้วคุณแม่เรียกลูกแล้ว
แปดเซนเดี๋ยวลวกตู ไปบุญไงบ้านไม่ได้บ้าน
เดี๋ยวมาช่วยเลย เดินมาประมาณชั่วโมง
ปัดเช็ดถูอย่างดีครับ คุณโบนัส
ยังมีปาก
คุณโบนัสเช็ดถูอย่างดีครับ มาเฝ้าตั้งแต่เช้า โอ้โห นี่แข็งแรงแข็งแรง <laughs> ตีลังกาให้ดู
สอง
เฮ้ยเฮ้ยตีลังกาอีกแล้ว แข็งแรงแข็งแรง
เทอร์โบ
ฮึบฮึบเอาไหมตั้งใจไหมตั้งใจอีกรอบ
ลงไปมายุ่งปิ้งยุ่งหงาย
เดี๋ยวมันเริ่ม แต่ไม่พวกนี้มันเรียนรู้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันเริ่ม
ไม่กี่ชั่วโมงแล้วมันก็ลุกได้
พอมันเดินก้าวแรกเป็นมันก็ไปแล้วทีนี้
นี่บ้านกัดยอมเรียกกัดยอมไม่
ปึ๊บปึ๊บ
กูใหญ่กับพวกแก่ๆ คนไปคนอ้อยเด็กเนี่ยเล็กเลยจะรู้ตาม
อันนี้มาเฝ้ากันประมาณ2 ชั่วโมงได้เมื่อกี้ โอเค ไม่เสียเที่ยวมา
ไม่เสียเที่ยว
พากันมาเฝ้าวันนี้ได้ดู ได้เห็นอุ้ยจุ๊บนี่ แม่ก็มองใหญ่แล้วแม่ก็มองใหญ่แล้ว
อันนี้อะไรนี่พ่อว่าตูดมัน
รกมันน้องน้องมีบอก
มีคนมารอเอารกนะครับ มีคนมารอเอารก น่าจะอีกประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงว่ะพี่บ่า
ชั่วโมง2 ชั่วโมงเลย
2 ชั่วโมงประมาณ2 ชั่วโมงเอารกเขาถึงจะหลุดออกมา
อ๋อ
น้องวัวนะ น้องวัวของแท้นะ
อ่อมแซ่บแซ่บ
มีคนรอนะมีคนรอน้องวัวนะรอกันหน้าตาสลอนอยู่
ใครไปเช็ดอีกแล้ว
ไปด้วย นี่คือยม
ดู
อ๋อ
ฮึบ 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 ฮึบ
หนึ่ง สอง
ฮึบ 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 ใกล้ละ อึด หนึ่ง สอง อึบ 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 โอ้ย <laughs> เอา เดี๋ยวปล่อยให้แม่มา ให้แม่มาดูก่อน เลียหน่อย
ต่อไปรอดูของพี่
ถอยก่อน เราถอยก่อนตอนนี้
ไหนของพี่แท็บ ของพี่แท็บอีกหลายเดือนอยู่ วันนี้ชอบไว้เลย
ทำความสะอาดให้ลูกมัน
ตอนนี้คุณแม่กำลังทำความสะอาดให้ลูก
ขนมันนะนี่เนาะ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
បានលិចកូនវា អូយកូនវា
ดูทำหน้า
ทำไมมองเราอย่างนั้นน่ะ ทำไมมามองเลย ทำมองหน้าตาขวางใส่อย่างนั้นน่ะ มันดีใจ
ดีใจ
เขาดีใจ เขาดีใจลูกเขารอด เขาประมาณอ้างว่าลูกฉันน่ะ ลูกฉันนะ
สัตว์ไปสลายโกน
นายระวังจุดเลย
เหม็นเหงือก
เจ้าเชื่อเด้อโลด
ក្បាលវាមួយគ្នាឡងបោ
មួយនេះแม่វា
แม่វាកើតផង
แม่น ร้อง 65,000
ដល់មួយថ្ងៃពីរថ្ងៃចាយវាលឺ ចាយទៅ 5000 ទៅ 5000 เจ้าอะ นึกគូ គូយកនោះ
នោះបងប្អូន នោះបង
យកគូរួចនោះបានតែគាត់ស្តាងឲ្យវា
อ๋อ
เจ้า เจ้า หัวทิ่มลงนั่นน่ะ เออ มันดันให้มันขึ้น เออ อ่ะ เลียก้นให้มีแรงแล้วทีนี้
អាមេក៏ទៅនឹមលិត អាកូនក៏ទៅនឹមក្រោក
อ๋อ ดูทำหน้า
ยิ้ม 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 ยิ้มใส่แม่ ยิ้มใส่ เออ เอาสะอาดเอี่ยมเลยว่ะ
เออ หญ้าอ่อน
ยิ้มโชว์ ยิ้มโชว์ เอา ยืนแล้วจ้ะ ยืนแล้ว แต่ว่าค่อยขยับแล้ว ขยับแล้ว ขยับแล้ว ขยับแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวหัวมันไปติดไอ้นั่นนะ ขยับ ขยับ เริ่มก้าวแล้ว เอ้ย ก้าวแล้ว โอ้โห เริ่มก้าวแล้ว เลียอีกนิดนึง เป็นชั่วโมงนู่นแหละกว่าจะเดินไปเดินมาได้ ปึ๊บ ปึ๊บ
แล้วเธอจะรถเตือนเลย เฮ้ยแม่หัวมันติด
ก็ เด้งเธอจ้าไปอยู่อันนี้
อะยิมี
ยิ้มใส่ยิ้มใส่ยิ้มใส่ดีใจ
ก็ยิ้มก็เห็นลูกเขาแต่มันก็ไม่ได้ใจร้าย
แล้วช้างเอามาตัวนั้นโอ้ไล่ ช้างยกเรา
ยิ้มจ้า
โอเค ในที่สุด <laughs> วัวเรา ก็คลอดแล้วปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก ลูกสาว อั่งเปา
เอ็งค่อยเอาไอ้บอกครับ
นี่คนมารอจ้องเอาน้องวัวอยู่นี่
น้องเมีย
อ๋อน้องเมีย
น้องเมียมี
<laughs> โอ้ น้องวัวไม่เอาจะเอาน้องเมีย นี่ก็ ยินดีนะครับที่ได้นำภาพ นะครับ การเกิดชีวิตใหม่นะครับ ของวันนี้ให้ทุกคนได้เห็นได้ชมกัน นะครับ ขอให้เป็น วันดีโชคดีของ ทุกคนนะครับ ก็คงจะจบคลิปกันเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะนะครับ พยายามหา ครับเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เป็นประโยชน์ดีๆนะครับ มาให้ ทุกคนได้ดูกันนะครับ สวัสดีจ้า